ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาต่อกันในรุ่นสุดท้ายอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีนะครับ ก็มี สาม ทีมเช่นเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็นทีมติ๊งหน่องนะฮะโรงเรียนน้ำโสมพิทยาคมอุดรธานีครับกับนวัตกรรม Self Life Notify นะครับกับอุปกรณ์ที่มีไว้แจ้งเตือนและก็ป้องกันการเกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์ ทีมที่ สอง ก็คือทีม KMO โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยจังหวัดสตูลนะครับกับนวัตกรรม HO PILLAX นะฮะเป็นผ้ารัดสำหรับผู้ป่วยกลุ่มอาการออทิสติกสเปกตรัมนะครับประเภทไฮโปเซนส์นะครับและทีมที่ สาม ก็คือ The Lost Star ครับโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตร และมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตกรุงเทพครับกับนวัตกรรม On Fire Study นวัตกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ให้ผู้เรียนเนี่ยมีไฟและก็สนุกไปกับบทเรียนนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวขอเสียงปรบมือต้อนรับทีมแรกนะครับ กับทีมติ๊งหน่องครับ โรงเรียนน้ำโสมพิทยาคมจังหวัดอุดรธานี
ทุกคนครับ ขับรถระวังระวังกันด้วยนะครับ ปุ่ม ติ๊งนอง
เฮ้ยมีมีไลน์แจ้งเตือนเข้ามา
ติ๊งนอง
วิวิกลุ่มไลน์อุบัติเหตุ
เฮ้ย พี่ พี่รนพี่รถชน
พี่เปิดแมปจิ้มลิงวิ่ง ก่อนอื่นนะคะ เรามาทำความรู้จักกันก่อนดีกว่า เรียนท่านคณะกรรมการนะคะ และสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวนิวิภาแสนจันทร์ค่ะ
กระผมนายกิติเมธแสงจันทร์คุ้มครับ
และดิฉันนางสาวพรกมลสาโสค่ะ จากสถานการณ์ข้างต้นนะคะ เป็นการใช้นวัตกรรม Safe Life Notify นะคะ ซึ่งนวัตกรรมตัวนี้นะคะ จะสามารถบอกการเกิดอุบัติเหตุ และสามารถระบุตำแหน่งของการเกิดอุบัติเหตุได้ค่ะ แต่ทุกคนคงจะสงสัยกันใช่ไหมล่ะคะว่าทำไมพวกเราถึงอยากจะทำนวัตกรรมนี้ขึ้นมาค่ะ
ค่ะก็จากการที่เราลงสำรวจในพื้นที่อำเภอน้ำสมจังหวัดอุดรธานีนะคะ ด้วยหัวข้อเรื่องอุบัติเหตุนะคะพบว่าผู้ปกครองหลาย ๆ ท่านนะคะ มีความเป็นห่วงเป็นห่วงนะคะ ที่ลูกๆหลานๆเนี่ยได้ใช้ จักรยานยนต์หรือยานพาหนะบนท้องถนนนะคะ เป็นห่วงว่าจะเกิดอุบัติเหตุหรือไม่จะเกิดตอนไหนหรือจะเกิดเมื่อไหร่ หรือว่าถ้าเกิดเนี่ยจะมีหน่วยงานเข้ามาช่วยเหลือหรือไม่พวกเรานะคะ จึงต้องการที่จะสร้างนวัตกรรมที่จะตอบโจทย์ตรงนี้ค่ะทำให้ผู้ปกครองนะคะ มีความปลอดภัยรู้สึกปลอดภัยมากขึ้นค่ะ ก็คือเราจะนำเทคโนโลยีนะคะมาประยุกต์ใช้โดยการทำให้แจ้งเตือน และก็ระบุตำแหน่งของการเกิดอุบัติเหตุนะคะ ไปยังกลุ่ม ไลน์ Application ที่มีความสะดวกและก็รวดเร็วนั่นเองค่ะ
และในส่วนปัญหาที่พวกเราค้นพบนะครับ ครอบครัวไม่สามารถรู้ได้ว่าสมาชิกในครอบครัวนั้นเกิดอุบัติเหตุจากยานยนต์ครับ ซึ่งไม่สามารถรับรู้ได้ว่าเกิดที่ไหนแล้วก็เกิดอย่างไรด้วยครับ
ค่ะ ซึ่งทางเลือกในการสร้างนวัตกรรมของพวกเรานะคะ การรับรู้การเกิดอุบัติเหตุจากเซ็นเซอร์ค่ะ จะมี สอง ตัวหลักๆ คือเซ็นเซอร์วัดแรงกดและเซ็นเซอร์วัดระดับน้ำค่ะ ซึ่งตัวเซ็นเซอร์วัดแรงกดนะคะ พวกเราจะเป็นการบ่งบอกการเกิดอุบัติเหตุจากการชนค่ะ และเซ็นเซอร์วัดระดับน้ำนะคะ จะเป็นตัวเซ็นเซอร์บอกการเกิดอุบัติเหตุจากการจมน้ำของยานพาหนะคือค่ะ และตัว จี พี เอส เอ็น อี โอ ซิก เอ็ม นะคะ เป็นตัวที่ระบุตำแหน่งของตัวรถค่ะ และพวกเรานะคะได้ใช้โปรแกรม Arduino ค่ะมาการในการสร้างชุดคำสั่งโปรแกรมโดยนำมาประยุกต์ใช้กับอุปกรณ์ที่ได้กล่าวไปในข้างต้นค่ะ และการสามารถรับรู้ถึงตำแหน่งที่ตั้งของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น ซึ่งตัวนี้นะคะเราจะใช้เป็น จี พี เอส เอ็น อี โอ ซิก เอ็ม ที่ได้กล่าวไปในข้างต้นค่ะ และสุดท้ายนะคะ พวกเราได้ใช้บริการจาก ไลน์ Notify นะคะ ซึ่งจะทำให้เราสามารถรับรู้การเกิดอุบัติเหตุ และสามารถระบุตำแหน่งจาก ไลน์ จากแอปพลิเคชัน ไลน์ ได้อย่างรวดเร็วค่ะ
พวกเราได้สร้างสรรค์นวัตกรรมที่สามารถเออเอองั้นเรามาดูวิธีการทดสอบการต้นแบบของพวกเรานะครับ ก็คือพวกเราจะจำลองสถานการณ์ขึ้นมา สาม สถานการณ์ครับ โดยสถานการณ์แรกนะครับก็คือพวกเราจะนำเซ็นเซอร์วัดแรงกด และก็วัตถุมวล หนึ่งร้อย กรัมนะครับ โดยพวกเราจะนำมวล หนึ่งร้อย กรัมนั้น ปล่อยวางไปที่เซ็นเซอร์วัดแรงกดนะครับ สอง จะเป็นการจำลองการจมน้ำนะครับ ซึ่งพวกเราจะนำเซ็นเซอร์วัดระดับน้ำนั้นแช่ลงไปในน้ำครับ และในส่วนของ จี พี เอส เอ็น ดี โอ System เอ็น ดี โอ System นะครับ พวกเราจะนำไปสถานที่ที่พวกเราทดลองนะครับ ซึ่งผลการทดลองทั้ง สาม เซ็นเซอร์นั้น เป็นไปตามเงื่อนไขที่พวกเรากำหนดครับ ก็คือสามารถแจ้งเตือนไปยังแอปพลิเคชัน ไลน์ และบอกพิกัดตำแหน่งที่ใกล้เคียงกับสถานที่ที่เกิดเหตุด้วยครับ
ค่ะ แล้วเราจะสามารถนำไปใช้จริงๆได้ยังไงคะคุณต้นหอม
อ๋อ ก็ยังเหลืออีกนิดนึงนะคะ เราต้องศึกษาค่าความเป็นจริงนะคะว่าเอ่อการแรงเอ่อการเกิดการชนเนี่ยมีค่าเท่าไหร่หรือยังไงนะคะ ศึกษาในเอ่อการเกิดอุบัติเหตุจริง ๆ แล้วก็ต้องเสริมสร้างความแข็งแรง แล้วก็ความคงทนของอุปกรณ์มากยิ่งขึ้นก่อนที่เราจะนำไปใช้ในชีวิตจริงได้นั่นเองค่ะ
ค่ะ และสุดท้ายนะคะ พวกเราทั้งสามคนอยากจะบอกว่าการไม่ประมาทดีที่สุดค่ะ ไม่เลวค่ะ
ไม่เสี่ยง
เลี่ยงอุบัติเหตุครับ
ค่ะ พวกเราทีมติ๊งหน่องขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณ
โอ้โห
ขอบคุณคร
ค่ะ
สุดยอดมากๆนะฮะ
ับ
ขอขอบคุณครับน้องๆจากโรงเรียนน้ำโสมพิทยาคมจังหวัดอุดรธานีกับทีมติ๊งหน่องนะฮะเรียกได้ว่าเป็นนวัตกรรมน่าจะไปใช้ได้จริงๆนะฮะถ้าเกิดมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องเพราะว่าอุบัติเหตุบนท้องถนนในเมืองไทยก็ถือว่าเยอะมากเหมือนกันติดอันดับโลกเลยทีเดียวนะครับ นี่แหละฮะสำหรับน้องๆอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีนะครับ ทีมต่อไปครับทีมที่สองในรุ่นนี้นะครับกับทีม KMO ครับโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยจังหวัดสตูลนะครับกับนวัตกรรม HO PILLAX ครับผมเป็นอย่างไรขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องๆได้เลยครับ
เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพและสวัสดีผู้ฟังทุกท่าน ดิฉันนางสาวอนิเจและนักเรียนจากโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยสตูลค่ะ ก่อนอื่นเลย โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยสตูลของเราเนี่ยมุ่งเน้นให้ผู้เรียนศึกษาทางด้านคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี อีกทั้งยังสนับสนุนให้ผู้เรียนทำโครงงาน นวัตกรรม และงานวิจัยของผู้เรียนเป็นอย่างดีค่ะ วันนี้นะคะดิฉันขอนำเสนอนวัตกรรมโฮพินลักผ้ารัดสำหรับผู้ป่วยกลุ่มอาการออทิสติกสเปกตรัมประเภทไฮโปเซนส์ค่ะ ฟังจากชื่อนวัตกรรมของพวกเราแล้วเนี่ยคงจะมองว่าเป็นเรื่องไกลตัว คงจะมีคำถามมากมายใช่ไหมล่ะคะ ทุกท่านเคยลองคิดกันเล่นๆไหมคะว่าผู้ป่วยกลุ่มออทิสติกในประเทศไทยเนี่ยมีจำนวนเท่าไหร่ อาจจะไม่เคยใช่ไหมล่ะคะ ไม่เป็นไรค่ะ จากการสำรวจนะคะ พบว่าผู้ป่วยออทิสติกในประเทศไทยมีมากถึง สามแสน คน เป็นจำนวนที่มากเลยทีเดียว และมีแนวโน้มที่จะมากขึ้นเรื่อยๆด้วยค่ะ มีหนำซ้ำนะคะ ใน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ สามแสน คนเนี่ยจะต้องได้รับการดูแลอยู่แทบจะตลอดเวลา ซึ่งสิ่งหนึ่งที่ผู้ดูแลหรือผู้ปกครองต้องเจอในการดูแลเนี่ยก็คืออาการวิตกกังวล อาการควบคุมตัวเองไม่ได้ หรือที่เรียกง่ายๆว่าอาการอาละวาดนั่นเองค่ะ ขณะที่ผู้ป่วยเกิดอาการอาละวาดเนี่ยก็จะมีการบรรเทาอาการที่แตกต่างกันออกไปใช่ไหมล่ะคะ ตามประเภทของกลุ่มอาการ พวกเราเนี่ยได้ศึกษาประเภทไฮโปเซนส์ค่ะ ซึ่งผู้ดูแลจะบรรเทาอาการโดยการกอดรัดค่ะ สอดคล้องกับทฤษฎีแรงกดสัมผัสที่ว่าหากเราได้รับแรงกดสัมผัสนะคะ จะไปกระตุ้นระบบข้อต่อ เอ็น กล้ามเนื้อ ทำให้รู้สึกผ่อนคลาย สงบลง และควบคุมตัวเองได้มากขึ้นค่ะ เป็นทฤษฎีที่เรานำมาใช้กับนวัตกรรมของพวกเราค่ะ โฮพิลักษ์นะคะ จะทำหน้าที่สร้างแรงกดสัมผัส โดยวิธีการใช้งานนะคะ จะนำ heart rate มาวัดที่ข้อมือ นำผ้ามาพันรอบตัวหลังจากนั้นกดปุ่มเปิดเครื่องให้เครื่องทำงานค่ะ หากชีพจรของผู้ป่วยมีค่าเกินกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้งต่อนาที ปั๊มลมจะทำงานทำให้ผ้าพองตัวออกและรัดตัวผู้ป่วยไว้ค่ะ หากชีพจรของผู้ป่วยอยู่ในระดับปกติแล้ว ปั๊มลมจะหยุดทำงานและผ้าจะคลายตัวออกค่ะ
A O R E เอาเหรอ นึกว่าจะมีแบบ
พวกเรานะคะได้ออกแบบนวัตกรรมให้มีขนาดเล็กกระทัดรัด มีระบบชาร์จแบตเตอรี่ สามารถพกพาไปใช้ได้สะดวกกว่านวัตกรรมเดิมที่มีอยู่แล้วค่ะ ในปัจจุบันนะคะยังไม่ได้มีการทดลองกับผู้ป่วยจริง เนื่องจากอยู่ในช่วงของการทดลองหาระดับการรัดที่เหมาะสม โดยปรึกษากับทีมแพทย์ค่ะ แต่ได้มีการทดลองกับผู้ป่วยบุคคลปกติแล้วค่ะ พบว่าเมื่อชีพจรเกินกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้งต่อนาที ผ้ารัดทำงานได้จริง โฮพิลักษ์สามารถสร้างแรงกดสัมผัสได้จริงค่ะ ในส่วนของกลุ่มเป้าหมายภาครัฐและภาคเอกชนจะมุ่งเน้นไปที่สถานศึกษาเด็กพิเศษต่างๆค่ะ ในส่วนของภาคประชาชน ภาคชุมชน จะมุ่งเน้นไปที่ผู้ปกครองและผู้ดูแลของผู้ป่วยกลุ่มอาการออทิสติกสเปกตรัมประเภทไฮโปเซนส์ค่ะ พวกเรานะคะได้ทำการศึกษาร่วมจากขอไว้ค่ะ ร่วมกับสถานศึกษาเด็กพิเศษจังหวัดสตูล ได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครอง อาจารย์ที่ดูแล นักเรียนที่มีอาการออทิสติกสเปกตรัมประเภทไฮโปเซนส์และพัฒนามาจนถึงปัจจุบันค่ะ ในส่วนของการต่อยอดในอนาคตนะคะ พวกเราจะต่อยอดให้ส่วนของ heart rate เนี่ยสามารถไร้สายได้เพื่อสะดวกต่อการใช้งาน ทำให้ผ้ารัดมีขนาดที่หลากหลายไซส์มากขึ้น เพื่อรองรับกับรูปร่างที่ต่างกันของผู้ป่วยค่ะ ทำให้ตัวเครื่องสามารถส่งไลน์แจ้งเตือนไปยังผู้ดูแลหรือผู้ปกครองของผู้ป่วยได้ทันเวลาค่ะ สุดท้ายนะคะ หากการพัฒนานี้เป็นไปได้ด้วยดี พวกเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะจุดประกายแนวคิดให้กับเด็กรุ่นใหม่ๆ ที่จะพัฒนานวัตกรรมนี้ต่อๆไป เล็งเห็นในด้านนี้ที่หลายๆท่านอาจจะยังมองไม่เห็น พัฒนาให้มีนวัตกรรมด้านนี้ต่อๆไปมากยิ่งขึ้น ทั้งนี้นะคะ ก็เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้นของผู้ป่วยกลุ่มออทิสติกสเปกตรัมประเภทไฮโปเซนส์ค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันตัวแทนทีม KMO ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สุดยอดเลยนะฮะสำหรับทีม KMO ครับโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยจังหวัดสตูลครับกับนวัตกรรม HO PILLAX นั่นเองนะผ้ารัดสำหรับผู้ป่วยกลุ่มอาการออทิสติกสเปกตรัมประเภทไฮโปเซนนั่นเองนะครับโอ้โห สุดยอดมากๆ นี่คือน้องๆยังเรียนอยู่มัธยมอยู่เลยนะฮะแต่ว่าสามารถคิดค้นนวัตกรรมเพื่อผู้ป่วยได้ขนาดนี้ไม่ธรรมดานะครับและสำหรับทีมต่อไปฮะเป็นทีมสุดท้ายสำหรับการ pitching ในวันนี้นะครับทีม The Lost Star ครับจากโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตร และมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตกรุงเทพมหานครครับผม ขอขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องๆครับ
เนื้อหาในวันนี้ยากจังเลย เครียดไม่อยากเรียนเลย คุณเคยเจอปัญหานี้กันไหมครับ เนื้อหาที่ยากซับซ้อนจนทำให้หมดไฟในการเรียน สวัสดีครับ OnFireStudy แอปพลิเคชันคู่ควรสู่อนาคตที่คู่คุณ จุดไฟในตัวคุณให้พุ่งทะยานกับบทเรียน กับผมโฟลกเอกวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ เป็นหัวหน้าทีมครับ คุณไรอัน เอกวิศวกรรมดิจิทัล ฝ่ายเทคโนโลยีครับ คุณจัสมิน สาขา วิทยาศาสตร์และนวัตกรรมข้อมูล ฝ่าย business ครับ และคุณซิโพ เอกวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ ฝ่ายดีไซน์ครับ โดยปัญหาหลักของเรานะครับ ก็คือเนื่องจากทีมของเราเนี่ยประกอบไปด้วยนักเรียนและนักศึกษาจึงทำให้ทราบปัญหาการหมดไฟเป็นอย่างดี การปัญหาการหมดไฟโดยหลัก ๆ ที่พวกเราเจอนะครับ ก็คือผู้เรียนเนี่ยไม่มีพื้นฐานในการเรียนหรือรู้สึกว่าปัญหารู้สึกรู้สึกว่าการเรียนเหล่านั้นเนี่ยไม่ได้จำเป็นต่อการใช้ประกอบอาชีพในอนาคต ดังนั้น OnFireStudy จึงออกมาเพื่อให้แอปพลิเคให้ผู้เรียนเนี่ยกลับมามีไฟอีกครั้งในอนาคตนะครับ Target ของเรานะครับก็คือกลุ่มนักเรียนนักศึกษา และก็บุคคลทั่วไปนะครับ ก็คือแม้ว่าบุคคลทั่วไปเนี่ยจะไม่ไม่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการศึกษา แต่เรายังเป็นยังจำเป็นจะต้องเรียนรู้ศึกษาเพิ่มเติมเพื่อจะก้าวทันตามโลกตามยุคตามทันสมัยครับผม
ครับในส่วนของการแก้ปัญหาของเรานะครับพอจะแก้ปัญหานี้โดยการออกแบบเนื้อหาให้เหมาะสมกับนักเรียนทุกคน และเอามาเนื้อหาเนี่ยสามารถประยุกต์ใช้ได้จริง โดยแอปพลิเคชันของเรานะครับจะมี ห้า ฟีเจอร์หลักๆ ด้วยกันนะครับ ซึ่งฟีเจอร์แรกเนี่ยก็คือจะเป็นแบบสอบถาม ซึ่งนักเรียนเนี่ยจะสามารถตอบคำถามง่ายๆ เพื่อให้ระบบเนี่ยสามารถเลือกคอร์สที่เหมาะสมสำหรับนักเรียนแต่ละคนได้ นอกจากนี้เนี่ยมันจะมีฟังก์ชันเกี่ยวกับการตั้งเป้าหมาย เพื่อให้นักเรียนอะวางแผนการเรียน และมีสมาธิในการเรียนมากขึ้น และพวกเราเนี่ยจะมีการผสมผสานสื่อการสอนกับเกมเนี่ยเพื่อให้นักเรียนเนี่ยไม่ต้องน่าเบื่อกับการเรียนอีกต่อไป และได้สนุกกับเนื้อหาที่เรียนด้วยครับ ซึ่งแอปพลิเคชันของเราจะมีเนื้อหาที่หลากหลาย ให้นักเรียนทุกคนเนี่ยสามารถเลือกเนื้อหาที่ตัวเองต้องการหรือตัวเองอยากเรียน และเมื่อเรียนเสร็จแล้วเนี่ยสามารถเอาคะแนนเนี่ยที่ได้จากการเรียนมาแลกเป็นของรางวัลต่างๆ ซึ่งเป็นแรงบันดาลใจในการเรียนด้วยนะครับ
ค่ะในส่วนของวิธีการดำเนินงานนะคะ ขั้นตอนแรกเราจะเป็นการพูดถึงปัญหาและหาวิธีการแก้ไขปัญหาค่ะ หลังจากที่เรารวบรวมปัญหา รวบรวมข้อมูลและวิเคราะห์ข้อมูลแล้ว เราจะเข้าสู่การพัฒนาโปรแกรม และส่งตัวโปรแกรมให้กลุ่มเป้าหมายทดลองใช้งานค่ะ เราจะนำข้อเสนอแนะจากกลุ่มเป้าหมาย มาพัฒนาแอปพลิเคชันของเราให้ดียิ่งขึ้นค่ะ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะคะ ก็คือเราคาดว่าผู้เรียนของพวกเราจะมีไฟในการเรียน จะมีความสนุกกับการเรียน และสามารถนำความรู้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ได้ค่ะ การวัดความสำเร็จนะคะ พวกเราไม่ได้วัดความสำเร็จจากจำนวนผู้ใช้งานค่ะ แต่เราวัดความสำเร็จจากการที่ผู้เรียนของพวกเราสามารถนำความรู้ไปใช้ได้เกิดประโยชน์ที่สุดค่ะ
ในส่วนของแผนการดำเนินงานนะคะ เราจะแบ่งออกเป็นทั้งหมดสองช่วงค่ะโดยในช่วงแรกจะเกี่ยวกับเรื่องการออกแบบ ยู เอ็กซ์ ยู ไอ การวางแผนกลยุทธ์ทางการตลาด และการพัฒนาแอปพลิเคชันค่ะ ส่วนในช่วงหลังจะเกี่ยวกับเรื่องการนำแอปพลิเคชันไปให้กลุ่มทดลองใช้งาน และนำออกสู่ตลาดจริงค่ะ ในส่วนของความยั่งยืน เราจะเอาแอปพลิเคชันพัฒนาให้ทันสมัยตามหลักสูตรแกนกลางและหลักสูตรของสถาบันการเรียนพิเศษ เพื่อที่จะลดความเหลื่อมล้ำและลดการว่างงานเนื่องจากการมีทักษะความรู้ที่ไม่เพียงพอค่ะ เราจะร่วมมือกับสถาบันการเรียนพิเศษ และขายคอร์สในราคาที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ มีการโฆษณาต่างๆ รวมถึงการวางแผนกลยุทธ์ทางการตลาด เพื่อให้แอปพลิเคชันของเรายั่งยืนต่อไปค่ะ การพัฒนาต่อยอด เราจะเพิ่มฟีเจอร์ Improve Myself และฟีเจอร์อื่นๆขึ้นมาเพื่อให้ตอบโจทย์กลุ่มลูกค้ามากยิ่งขึ้น เราจะร่วมมือกับสถาบันการเรียนของต่างประเทศ เพื่อที่จะให้แอปพลิเคชันของเรามีหลากหลายภาษา และรองรับผู้ใช้งานจากต่างประเทศค่ะ ในส่วนของข้อควรระวังนะคะ เมื่อมีการใช้เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์นานเกินไป เราก็ควรมีการพักสายตาร่วมด้วย ไม่ควรจ้องนานเกินไป และอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องการศึกษาเราควรจะพัฒนาหลักสูตร ให้ทันตามหลักสูตรของสถาบันการเรียนพิเศษนะคะ เพื่อที่เพราะว่าบางทีเนี่ยจะมีการเรียนที่มันมากเกินไปค่ะ ไม่มีวันสายไปสำหรับการเรียนรู้ กลับมาจุดไฟในตัวเองอีกครั้งกับพวกเรา On Fire Study ขอบคุณค่ะ
ขอส่งมือนะครับให้กับน้องๆจากทีม The Lost Star ครับ โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตรและมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตกรุงเทพมหานครครับกับนวัตกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ให้คนเรียนที่ใกล้จะหมดไฟเนี่ยเอ่อเรียกว่ามีไฟขึ้นมาอีกนะฮะขอส่งมือให้กับน้องๆทั้ง เก้า ทีมอีกทีได้ไหมฮะ โอ้โหเรียกได้ว่าน้องๆแต่ละทีมนี่คือไม่ยอมกันจริงๆนะครับ